สวัสดีนักเรียนชั้นป .6/3 นะคะ วันนี้เราเจอกันในช่วงของ วันที่ 9 นะช่วงบ่ายนะคะ 9 ธันวาคม 2564 เมื่อวานนะคะ เราได้พูดกันในเรื่องของประโยคนะคะ ที่แบ่งตามหลักไวยากรณ์ทางภาษาไทยไปแล้วนะคะว่ามันแบ่งได้เป็น 3 ประโยคใช่ไหมคะ 3 ลักษณะก็คือประโยคแรกเราเรียกว่าประโยคความเดียว ความเดียวจะมีความเดียว 2 ส่วน ความเดียว 3 ส่วนนะคะ และก็ประโยคความรวม อันที่ 3 ก็คือประโยคความซ้อน วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของประโยคที่แบ่งตามเจตนาของผู้พูดหรือผู้เขียนนะคะ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ลักษณะดังนี้นะคะ ลักษณะแรก ประโยคแจ้งให้ทราบ ประโยคแจ้งให้ทราบนะคะจุดประสงค์บอกสื่อสารนะคะ บอกสารให้ผู้อื่นรับทราบ แจ้งให้ผู้อื่นทราบเฉยๆไม่ต้องการคำตอบนะคะ ซึ่งมันมีอยู่2ลักษณะย่อยก็คือลักษณะแรกเราเรียกว่าเป็นประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าจุดประสงค์ก็เพื่ออธิบายว่าใครทำอะไรที่ไหนแล้วก็อย่างไร แต่ไม่ต้องการคำตอบเล่าให้ฟังเฉยๆเราเรียกว่าเป็นประโยคบอกเล่า นะคะ อย่างเช่น ประโยคนี้เคนบอก โทษนักเรียนเห็นหน้าจอที่ครูแชร์ไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นนะคะ อย่างเช่นประโยคนี้นะคะ ดูภาพใหญ่ๆเนาะอย่างประโยคนี้เคนปลูกผักสวนครัวในบ้านเคนปลูกผักสวนครัวในบ้านนะคะ เป็นประโยคแจ้งให้ทราบ ที่เป็นชื่อประโยคนี้ว่าเป็นประโยคบอกเล่า บอกเล่าให้เรารู้ให้ผู้อ่านได้รู้นะคะว่าเคนเนี่ยทำอะไรก็คือปลูกผักสวนครัวปลูกที่ไหนก็คือ ปลูกในบ้านนะคะปลูกในบ้านปลูกผักสวนครัวในบ้าน อันนี้เราเรียกว่าเป็นประโยคบอกเล่าอันที่สองน้องดานั่งทำการบ้าน อันนี้ก็บอกให้ทราบเฉยๆเราเรียกว่าเป็นประโยคที่แจ้งให้ทราบที่มีในลักษณะเป็นในลักษณะของประโยคบอกเล่านะคะไปดูลักษณะที่สองนะคะนอกจากประโยคแจ้งให้ทราบ เป็นบอกเล่าแล้วยังมีประโยค ปฏิเสธนะคะประโยคปฏิเสธ ก็จะมี เป็นไงคะจุดประสงค์ต้องการปฏิเสธคำว่าปฏิเสธก็คือไม่ยอมรับนะคะไม่ใช่จะมีคำว่าไม่ได้ไม่ใช่ นะคะอยู่ในประโยคด้วยนะคะอย่างเช่นดูตัวอย่างนะคะ ดูภาพด้วยนะคะอย่างเช่นคุณครูกับนักเรียนเนี่ยนะคะ ดูภาพนี้ประโยคบอกว่าผมไม่ได้นำหนังสือเรียนมา ครูก็ถามเด็กก็ตอบเป็นประโยคปฏิเสธบอกว่าผมไม่ได้นำหนังสือเรียนมาจะเห็นว่ามันมีคำว่าไม่อยู่เห็นไหมคะแสดงถึงความปฏิเสธนะคะก็คือ เราเรียกว่าเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ไม่ได้ใช่ไหมตรงนี้ผมไม่ได้นำหนังสือเรียนมา อีกหนึ่งประโยคดูตัวอย่างนะคะ ฝนไม่ตกมานานแล้วฝนไม่ตกมานานแล้ว แห้งแล้งเลยเห็นไหมคะอันนี้เขาแจ้งให้ทราบที่เป็นไปในความปฏิเสธเราเรียกว่าเป็นประโยคปฏิเสธมีคำว่าไม่อยู่ในประโยค ฝนไม่ตก อันนี้ไม่ได้เห็นไหมคะอันนี้จะอยู่ในประโยค ปฏิเสธนะคะมีคำว่าไม่ไม่ได้นี่อยู่ในประโยค เราเรียกมันว่าเป็นประโยคปฏิเสธ เป็นลักษณะที่หนึ่งก็คือเป็นประโยคแจ้งให้ทราบไปดูประโยคลักษณะที่สองเราเรียกว่าเป็นประโยคคำถามประโยคคำถามจุดประสงค์เพื่อต้องการถาม เพราะมันบอกว่าเป็นประโยคคำถามก็ต้องการถามถามอะไรบ้างล่ะนะคะดู คำถามแรก ตีจะไปตลาดกับแม่หรือเปล่า คำที่บ่งบอกให้เห็นว่ามันเป็นคำถามก็มีคำว่าหรือเปล่า จะไปหรือเปล่าใช่ไหมคะถ้าเราตอบว่าไป บางคนก็ตอบไม่ไปอันนี้เราเรียกว่าเป็นประโยคคำถาม ผู้ฟังจะต้องตอบหรือ ผู้ฟังจะต้องตอบนะคะอาจจะตอบปฏิเสธหรือตอบยอมรับก็ได้แล้วแต่นะคะอย่างนี้เราเรียกว่าเป็นประโยค คำถามดูอีกหนึ่งคำถาม เขาไม่มาโรงเรียนหรือเขาไม่มาโรงเรียนหรือตรงนี้คุณครูถามนักเรียน เขาไม่มาโรงเรียนหรือคำว่าไม่มาโรงเรียนคำว่าหรือก็เป็นคำถามเหมือนกันนะคะดังนั้นคนที่ฟังก็จะต้องตอบใช่ไหมคะ ต่อไปประโยคลักษณะที่สามเรียกว่าประโยคบอกให้ทำประโยคบอกให้ทำนั้นจุดประสงค์ก็เพื่อให้ผู้รับสารนั้นปฏิบัติตาม บอกให้ทำบอกในลักษณะไหนล่ะอันแรกก็คือบอกในลักษณะเป็นคำสั่งเราเรียกว่าประโยคคำสั่ง มักจะละประธานไว้นะคะละภาคประธานไว้ในฐานที่เข้าใจ มีแต่ภาคแสดงโดยไม่มีโดยมีคำกริยานะคะโดยมีคำกริยาขึ้นต้นประโยคหรือคำอื่นๆนะอย่างเช่นจงห้ามอย่าแล้วละประธานเอาไว้ดูตัวอย่าง อย่างเช่นคำว่า ดูประโยคนี้นะคะอย่างเช่นคำว่า ประโยคที่ว่าห้ามรับประทานอาหารบริเวณนี้ ห้ามรับประทานอาหารบริเวณนี้ไม่มีประธานละประธานไว้ในฐานที่เข้าใจแต่ถามว่าเป็นประโยคไหมห้ามรับประทานอาหารในบริเวณนี้เป็นเราเรียกว่าเป็นประโยคคำสั่ง จะมีคำว่าห้ามอยู่นะคะหรือประโยคที่สอง ดูตรงนี้ปิดหน้าต่าง ปิดหน้าต่างนักเรียนปิดหน้าต่างคุณครูสั่งแบบนี้ปิดหน้าต่างนักเรียนก็ไปปิดอันนี้เราเรียกว่าเป็นประโยคคำสั่งนะคะ หรือบางคนเราจะเห็นคำว่าจงนะคะ ถ้าเห็นจง เราก็จะถือว่าเป็นประโยคคำสั่งอย่างเช่นเราจงยืนตรงเป็นไงคะ เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติใช่ไหมด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ตอนเช้า 8 นาฬิกาก่อนที่จะมีเพลงชาติขึ้นจะมีประโยคนี้ นะคะจะมีประโยคนี้ดังนั้นประโยคที่เขาพูดตรงนั้นเป็นประโยคคำสั่ง ต้องการให้ทุกคนปฏิบัติตามนะคะเราจง ใช่ไหมคะเขาใช้คำว่าเราจงคำว่าจงก็บ่งบอกถึงเป็นการสั่งนะคะเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาตินะคะจงร่วมใจ นะหรือบางคน จะเห็นคำว่าอย่านะอย่าเปิด ติดป้ายไป ห้ามจับ บางคนก็บอกว่า อย่าเดินลัดสนาม ห้ามผ่านอย่างเงี้ยนะคะมีคำว่าอย่าคำว่าห้ามคำว่าจงอยู่ในประโยคนั้นจะบ่งบอกว่ามันเป็นประโยคคำสั่งนะคะ ต่อไปไปดูประโยคคำสั่งแล้วจะเป็นประโยคในลักษณะของขอร้องประโยคขอร้องมีอะไรบ้าง ประโยคขอร้องก็มักจะมีคำว่าโปรดช่วยกรุณาอยู่ในประโยคนะคะอย่างเช่น ดูรูปภาพนะ โปรดทิ้งขยะให้ลงถังกรุณาต่อแถวให้เรียบร้อย ช่วยหยิบหนังสือให้หน่อยนะคะ นี่ โปรด เป็นการขอร้อง กรุณาเป็นการขอร้องช่วยเป็นการขอร้องจะมีคำว่าหน่อยนะคะหน่อย มีคำว่าช่วยคำว่าหน่อยคำว่าเถอะคำว่า มีอะไรอีก อย่างเช่นเราพูดกับเพื่อน ไปหน่อยนะ นะ บางคนก็บอกว่า ไปเถอะไปเถอะนะคะขอร้องให้เขาไปนะคะมีคำว่าเถอะมีคำว่านะคำว่านะสิ คำว่าสิอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าคำว่า บางคนบอกว่าช่วยหยิบขึ้นมาหน่อยสิ คำว่าสิก็คือเป็นการขอร้องนะคะอันนี้เราเรียกว่าเป็นประโยคขอร้องจะมีคำเหล่านี้อยู่ในประโยคนะคะ ทีนี้เรารู้แล้วว่ามันมีประโยค บอกเล่าใช่ไหมบอกเล่าแบบแจ้งให้ทราบแจ้งให้ทราบแบบบอกเล่าบอกแบบปฏิเสธแล้วก็มีบอกให้ ทำใช่ไหมบอกให้ทำก็จะเป็นบอกแบบคำสั่งแบบขอร้องหรือเป็นแบบ ไหนคะปฏิเสธ ดังนั้นวันนี้คุณครูจะให้เราลองแต่งประโยคลงในสมุดนะคะแต่งประโยคตามหัวข้อที่ครูกำหนดให้ลงในสมุด นะคะเดี๋ยวครูจะมีคำให้นักเรียนเลือกนะคะลองดูนะคะอย่างเช่นมีคำว่า ดูคำชี้แจงก่อน นักเรียนแต่ละคน นักเรียนแต่ละคนก็คือพวกเราทุกคนนี่นะคะ เลือกคำหนึ่งคำ มีให้เลือกแล้วเดี๋ยวให้เลือกนะคะ เพื่อนำไปแต่งประโยคโดยต้องใช้คำนั้นแต่งประโยคบอกเล่า ประโยคคำถามประโยคปฏิเสธและประโยคขอร้องอย่างละหนึ่งประโยค ตอนนี้มีคำว่าห้องนอนแมวความสุขอาหารเช้าดอกทานตะวันว่ายน้ำรดน้ำนะคะ แล้วก็ ผักบุ้งตุ๊กตาโรงเรียนขนมหวาน วิ่งการ์ตูนคอมพิวเตอร์หัวเราะน่ารัก เดี๋ยวให้ทุกคนเลือกเอาแค่หนึ่งคำ เอาไปแต่งเป็นประโยคอะไรบ้างหนึ่งคำนี้ เอาคำเดียวนะคะไปแต่งเป็นประโยคบอกเล่าหนึ่งประโยค แต่งเป็นประโยคคำถามหนึ่งประโยคแต่งเป็นประโยคปฏิเสธหนึ่งประโยคและแต่งเป็นประโยคขอร้องหนึ่งประโยคดังนั้นในสมุดของเราหนึ่งคำนี้จะมีอยู่4ประโยค นะคะเดี๋ยวครูให้ดูตัวอย่างนะคะสมมุติว่า คุณครูเลือกของคำว่าดอกทานตะวัน ตัวอย่างนะเลือกคำว่าดอกทานตะวันมา ทีนี้ถ้าเอาดอกทานตะวันมาแต่งเป็นประโยคบอกเล่าแบบนี้เลยนะคะ ดอกทานตะวันสวยมากอันนี้บอกเล่า แจ้งให้ทราบใช่ไหมบอกเล่าแบบเป็นแจ้งให้ทราบก็คือเล่าให้ฟังเฉยๆอ่ะไม่ต้องการคำตอบเรียกว่าเป็นประโยคบอกเล่า ดอกทานตะวันสวยมาก ตัวอย่างที่สอง ประโยคที่สองแต่งเป็นประโยคคำถาม
ครูครับผ่านตัวอย่างครับ
ไม่เห็นเหรอ โอ้แชร์ใหม่
ครับผ่านครับ
มันไม่ขึ้นนะ เอาใหม่เอาใหม่แสดงว่ามันแชร์ไม่ขึ้น ต้องแจ้งนะถ้าคุณครูแชร์แล้วมันไม่ขึ้น แต่ของคุณครูมันขึ้นคุณครูก็ไม่รู้ว่านักเรียนไม่เห็น เราจะไปดู ตัวอย่าง เห็นหรือยัง
ครับ
ดอกทานตะวันตัวอย่างเลือกคำว่าดอกทานตะวันมาแต่งเป็นประโยคบอกเล่าบอกว่าดอกทานตะวันสวยมาก นี่หนึ่งประโยคแล้วนะแต่งเป็นประโยคคำถามอีกหนึ่งประโยคใครเป็นเจ้าของดอกทานตะวันดอกนี้เห็นไหมเอาดอกทานตะวันมาแต่งเหมือนเดิมแต่งเป็นประโยคปฏิเสธแต่งบอกว่าฉันไม่เห็นดอกทานตะวันที่พี่ซื้อมา แต่งเป็นประโยคขอร้องบอกว่าช่วยหยิบดอกทานตะวันบนโต๊ะให้หน่อยนะคะ ช่วยหยิบดอกทานตะวัน บนโต๊ะให้หน่อยนะคะ อย่างนี้เราเรียกว่าเป็นการแต่งประโยคบอกเล่าคำถามปฏิเสธและก็ขอร้องนะคะโดยเอาคำว่าดอกทานตะวันมาแต่ง เดี๋ยวครูจะย้อนกลับไปให้นักเรียนแคปหน้าจอไว้นะคะเราจะได้เลือกคำ ว่าเราจะเอาคำไหน ขอโทษนะ เดี๋ยวให้นักเรียนเลือกแคปหน้าจอไว้เดี๋ยวไปเลือกเอาคำแล้วไปแต่งลงในสมุดพรุ่งนี้เอามาแต่งมาส่งคุณครูที่ห้องนะคะ แคปหรือยัง1 2 3
ยังครับ
5
โอ้ทราบผมแค่มาได้ครับ
แคปไม่ได้เหรอ ไม่อ่ะ
ครับ
ดังนั้นถ้าไม่ได้หนูก็เลือกเลยใครที่แคปไม่ได้เลือกเอาหนึ่งคำ จดใส่สมุดไว้จะเอาคำไหน
ผมเลือกไว้แล้วครับ
เลือกไว้แล้วเอาไปแต่งกี่ประโยคคะ
ผมยังไม่ได้เลือกครับ
โอ้ยังไม่ได้เลือกเลือกเลยค่ะ แต่งให้ได้4ประโยคนะคะประโยคบอกเล่า1ประโยคประโยคคำถาม1ประโยคประโยคปฏิเสธ1ประโยคแล้วก็ประโยคขอร้อง1ประโยค รวมแล้วเป็น4ประโยค ลงในสมุดนะคะนี่เอามาส่งให้คุณครูตรวจที่โรงเรียน อันนี้ก็เราคุ้นเคยกันดีเนาะประโยคเหล่านี้ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนแต่งได้
ผมครับมีคำอย่างว่าครับ
แต่ถ้าใคร ไม่เห็นเหรอที่ครูแชร์หน้าจอเนี่ยเห็นไหม มีห้องนอนมีแมวมีความสุข
ผมเห็นแต่ยกที่ครูยกตัวอย่างครับ
เหรอ เป็นอะไรแบบนี้ทำไมมันไม่ไปพร้อมคุณครู เห็นหรือยัง
เห็นแล้วครับ
โอเคมีคำว่าห้องนอนแมวความสุขอาหารเช้าดอกทานตะวันว่ายน้ำรดน้ำผักบุ้งตุ๊กตาโรงเรียนขนมหวานวิ่งการ์ตูนคอมพิวเตอร์หัวเราะน่ารัก ใครจะเอาคำไหนก็เอาแค่คำเดียวนะคะแล้วไปแต่งให้มันได้4ประโยคตามที่กำหนดไว้ด้านบน เรียบร้อยนะคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วคุณครูขอสั่งในแบบฝึกหัดอีกหนึ่งหน้านะคะหน้า100ทุกคนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ หน้า100หน้า100จะเป็นแบบฝึกหัดที่เราทำไปเมื่อวานที่ครูสั่งไว้ด้านบน3ข้อครูสั่งเมื่อวานแล้วนะคะประโยคความสอนให้ไปแต่งมาดังนั้นการแต่งประโยคทุกคนจะไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นตัวอย่างของประโยคนะคะเป็นตัวอย่างประโยคเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะทำในข้อที่3ใหญ่ตรงนี้นะตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ให้เราแต่งประโยคตามหัวข้อที่กำหนดเหมือนกันเหมือนที่เราทำลงในสมุดแต่ไม่ได้เจาะจงคำใดคำหนึ่งนะในแต่ละข้อนักเรียนจะเอาคำไหนมาแต่งก็ได้แต่ขอให้แต่งเป็นประโยคบอกเล่าแต่งเป็นประโยคปฏิเสธแต่งเป็นประโยคคำสั่ง แต่งเป็นประโยคคำถามแล้วก็แต่งเป็นประโยคขอร้องมีอยู่5ข้อ ง่ายๆนะคะ
อยาก
คำไหนมาก็ได้
จะมากกว่านี้
ใครจะสอบถามไหม หน้า100ใครจะสอบถามไหมคะ ให้ทำ5ข้อนี้ พรุ่งนี้ส่งพร้อมกับสมุดนะคะพรุ่งนี้ส่งพร้อมกับสมุด มีใครมีคำถามไหมเอ่ย ถ้าไม่มีคุณครูจะให้เวลาที่เหลือนักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดให้มันเสร็จนะคะ เห็นไหมเอ่ยใครยังไม่ได้เช็คชื่อยกมือค่ะ
ปิยพัฒน์ออกมาครับ
ยกมือไว้คุณครูจะได้ดูว่าเป็นเรา มีปิยนันท์ปิยพัฒน์ มีใครอีกลูก นะ เข้ามาทีหลังที่ไม่ได้เช็คชื่อ จอมทัพเข้ามาทีหลังเมื่อกี้โอเค ถ้าอย่างนั้นถ้านักเรียนไม่มีคำถาม ครูให้เวลา20-30 นาทีที่เหลือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ครูมอบหมายให้เสร็จนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอพบกับนักเรียนในออนไลน์แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ